วันนี้พี่ชายเบอร์หนึ่งจะพาเด็กหญิงวันใหม่ไปกินอาหารเย็น
เบอร์หนึ่งกี่โมง
เฮ้ยเอาดีๆสิเอาใหม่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  วันนี้พี่ชายเบอร์หนึ่งจะพาเด็กหญิงวันใหม่ไปกินอาหารเย็น
เย้เบอร์หนึ่งเก่งมากเบอร์หนึ่ง้
เฮ ย
เย้
ไม่จริงใจเลยเอาไป
เย้
หิวยัง
มาก
ได้โปรดเหรอ
แบบใช่ขอร้องเลยอะ
หลับไปแล้วครับ เอาตื่นยังตื่นยัง ถึงแล้วนี่อุเมดะ ไป
ไป
พาเข้าไปเลย
หิวแล้ว
พาเข้าไปเลยไปพาเข้าไปเลย พร้อมพร้อมยัง พร้อมยัง ตื่นยัง เดี๋ยวอาหารมาตื่นมา
ตัวนี้ซูชิจะมีทั้งหมดเจ็ดคำ ตัวนี้จะรวมทั้งตัวอุนิด้วยนะครับ
ตื่นตื่นเลยเหรอ
อร่อยมาก ร้อน อืมอร่อยอร่อยมาก
อืม ทำไม
อร่อยมาก
ต่อไปก็จะเริ่มเข้าสู่ main course นะครับ main course ที่จะได้ทานวันนี้มีทั้งหมดสี่รายการ
อืมอร่อยมากเลย
ไงอิ่มไหม
สุด
ฮะ
สุด
อร่อยปะ
มาก
ต่ออีกรอบเลยปะ
เอาสิ
ไปสิไป ไปเดินเข้าไปเลย